ดาราสาวโผล่งานแต่งแพทโนตภาพนี้ทั้งคู่หน้าเหมือนกันจริงๆ เข้าพิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับนางเอกคนสวยอย่างแพทริเซียกู๊ด และโนตวิเศษทายาทหมื่นล้านธุรกิจดัง งานนี้มีเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการเข้าร่วมแสดงความยินดีมากมาย ล่าสุดจันจิจันจิรา แฟนสาวของพระเอกซุปตามาริโอเมาเรอร์ได้มาร่วมงานแต่งด้วยโดยจันจิ ได้โพสต์ภาพคู่กับบ่าวสาวและคุณแม่ของเจ้าสาว และระบุแคปชั่นว่า Here for my twin sister หนูสวยมากจริง ดีใจที่ได้มาเห็นหนูในลุคนี้นะคะ สวยที่สุดเลยอยากอยู่ entertain หนูต่อมาก แต่ต้องรีบไปงานต่อรักน้องสาวฝาแฝดมากๆนะคะ มีความสุขมากๆรอดูหลานที่มีลักยิ้มน่ารักๆเหมือนแฝดน้องนะคะ หมามีก็สวยมากๆเลยครับ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย และต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าทั้งคู่หน้าเหมือนกันจริงๆ